360 Indian step นะครับ เตะขาไปปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ หมุน แล้วก็กลับมานะครับ เตะขาไปเตะขาไปอีกด้านข้างหนึ่งแล้วก็ปุ๊บ ก็หมุน ปุ๊บกลับมาครับ ปุ๊บ อย่างนี้ครับ Indian step อย่างนี้ใช่ไหม Indian step นี่คือ Indian step ใช่ไหม แต่ทีนี้แทนที่เราจะกลับมาใช่ไหม เราไม่กลับเราหมุน นะหมุน นะครับเห็นไหม ปุ๊บ เตะปุ๊บ ให้กลับหมุน ปุ๊บ โอเคไหมครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลย